เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน มันไม่ อ้าว นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้แม่ใบจะเลื่อยตรงนี้ออกนะคะ เลื่อยให้มันเท่ากันนะคะ ก็จะได้เก้าอี้นั่งกินข้าวที่ในห้องอันหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่าเรามีโซฟาแล้วเราไม่มีที่นั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน นี่คือ แม่ใบจะ ดัดแปลงนะคะจะดัดแปลงนะคะโครง นี่คือโครงโครงของหน้าต่าง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะที่สำหรับทำ ขอบของหน้าต่างเนาะ ขอบหน้าต่างเก่านะคะคือ มันมัน มันก็ จะอย่างเงี้ยนะคะสองแต่ตอนเนี้ยอันเนี้ย แต่อันเนี้ยแม่ใบได้ได้ไม่เลื่อยเลื่อยมันแยกออกจากกันแล้วนะคะเลื่อยมันแยกออกจากกันแล้วแล้วทีนี้ นี่ค่ะ แม่ใบจะเอามาทำเป็นจะมาดัดแปลงเป็น <laughs> แม่ใบจะเอามาดัดแปลงเป็น เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะรองโต๊ะกินข้าวเนาะ แม่ใบจะเอามาดัดแปลงนะคะ ดัดแปลง ดัดแปลงเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ คือ เลยก็จะ เพราะว่ามันแม่มีหน้าต่างค่ะนี่ค่ะ ดัดแปลงเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ เพราะว่าแม่มีหน้าต่าง มันเป็นหน้าต่างเก่าเนาะ เป็นขอบหน้าต่างเก่ามันอยู่อย่างนี้นานแล้วเนาะนี่ค่ะ ก็จะ ลดเหลี่ยมมันก่อนเนาะเพราะไม่งั้นมันจะคมไปเนาะ มันจะคมแล้วมันทำให้เรามันบาดมือเรานะทุกคน แม่ใบจะ เพราะว่าแม่ใบทำอันนึงแล้วแต่พอดี โต๊ะหิ้งพระแม่ใบไม่มีเนาะแม่ใบก็เลยเอาไปไปทำเป็น เอาไปไปทำเป็น ดัดแปลงเป็นโต๊ะ ไว้สำหรับกินข้าวไว้ ไว้สำหรับวางของ วางแก้วน้ำวางเวลาเรานั่งอยู่บนโซฟาเนาะ นี่ นะคะทุกคนก็จะทำคร่าวๆก่อนเนาะ จะทำคร่าวๆก่อนนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ วางตรงนี้ก่อน หาที่พิงก่อนนะ แม่ใบก็จะทำให้คร่าวๆก่อนนะคะ ทำให้ดูคร่าวๆร้อนเลย จับเลยลูกจับเลยยายทำตรงนี้ก่อน ยายทำโต๊ะก่อน เราจะได้มีที่นั่งกินข้าวพอดีเลย พอดีแหละเองยำมะละกอเสร็จอะไรเสร็จยายก็ทำเสร็จละ ตะปูเราอยู่ไหนฮะ เนี่ยค่ะทุกคน แม่ใบก็จะ ก็ทำคร่าวๆนะคะไม่ได้ทำแบบ สวยหรูดูแพงนะคะเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้เอาสีมาทานะนี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นบานหน้าต่างเก่า บานหน้าต่างเก่าแล้วค่ะ แม่ใบก็จะเอามาวางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นโต๊ะกินข้าวของแม่ใบนะคะแต่ตอนนี้ แม่ใบจะต้องทำความสะอาดมันก่อนนะคะ ความสะอาดมันก่อนนะคะทุกคนเนาะ ขัดนะคะ ก็จะขัดให้มัน ก็จะใช้กระดาษทรายขัด ใช้กระดาษทรายขัด ทำไมมันเปียกอะเธอ ทำไมมันเปียก
มันไปโดนน้ำในน้ำไม่รู้เหมือนกัน
น้ำอยู่ไหน
ในกระมัง
กระมังไหนกระมังใหญ่บ่
ใช่
แต่ว่าอันเก่าแม่ใบทำอ่ะ เหมือนแม่ใบมีสีทาใช่ไหมคะมันก็จะดูสวย แต่อันนี้แม่ใบไม่มีสีนะ สั่ง TikTok เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ยส่งไม่ตรงรายการ แม่ใบจะทำโต๊ะ เพราะว่าได้ ได้ไอ้นี่แล้วนะคะได้ขาแล้วนะ <laughs> ได้ขาก็คือเขาเรียกอะไรนะวงกบใช่ไหม อีกแผ่นหนึ่งมันยาวอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะดัดแปลงยังไงนะ
อืม
ดูก่อนว่า อีกแผ่นหนึ่งมันยาวแม่ใบไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแม่ใบจะดัดแปลงยังไงนะคะเพราะว่าหน้าต่างมันไม่เท่ากันเนาะ มันมีแผ่นหนึ่งที่ยาวมาก ยาวกว่าอันนี้เยอะอยู่พอสมควร
มันไม่ใช่คู่กันไง
มันไม่ใช่มันเป็นอีกแผ่นหนึ่งของมัน ตะปูเราอยู่ไหนอะลูก
ฮะ
ตะปูเราอยู่ไหน
อยู่ในตะกร้า
อืมเอาออกมาสิ
อุปกรณ์
อืมนะคะ แม่ใบก็จะทำ เป็นที่กินข้าวเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เราก็ดัดแปลง ของที่เรามีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันชำรุดนะคะ มันชำรุดไปแล้วเนาะเราก็จะเอามันมา ทำให้เป็นประโยชน์นะแต่เสียดายนะที่เป็นหน้าต่างอะ ที่เป็นหน้าต่างที่เป็นขอบหน้าต่างเอ้ยเกล เรามีหน้าต่างอีกอันหนึ่งที่เราเอามาจากนู่นที่ว่ามันไม่แตกอ่ะ เออเดี๋ยวเรายายเอานั้นมาใส่แทนอันที่มันแตก
อันไหน
อืม ใช่ไหม นี่ค่ะ โอเคเอาไม้มาเอาตรงนี้มา
เอา
นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน แม่ใบก็จะทำแบบนี้นะคะ เออ
เออมันเขาโครง
เดี๋ยวให้มันเป็นเท้าโครงอยู่แล้วลูก ติดตรงนี้แหละ นี่แล้วก็เอาตะปูมา อืม เอาผ้ามาลองลองขาไอ้นี่หน่อย มันจะได้ไม่เสียงดังเกินไปเอาเสื้อของไอ้นี่มา ตะปูอันเล็กเรามีไหม
อืม
ตะปูที่เล็กกว่านี้หน่อยมีไหม อันนี้มันใหญ่ไปปะ
ไม่มี
แม่ก็จะ โอ้ย <laughs> มีเซด้วยมีเซด้วยนะคะ เอาผ้ามาลองพื้นมันก่อนลูกไม่งั้นมันเสียงดังเกินไป โอเค thank you โอเคช่วยยายก่อนช่วยยายจับก่อน ไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยขัดทีหลังกัน เอาจ้ะ ตรงนี้ก่อนนะ ยึดตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ตามความถนัดของแม่ใบนะคะ แม่ใบจะ DIY อืม มาทำไงดี เอาอะไรมานั่นดีอ่ะ อืม ติดไหมมันยังไม่ถึงบอก ทำไมมันไม่เหนือเกล
อืม
ทำไมมันมันหลั่นลงมา ไม่ใช่มันไม่ได้ละมันไม่พอดี มันไอ้นี่ เรา DIY เพราะเพื่อเราจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะทุกคน
อันนี้สวยนะ
อันนี้สวยนะฝั่งนั้นไม่สวย ฝั่งนั้นไม่สวยเลย ไม่รู้มันจะตีเข้าหรือเปล่านะตรงนี้นะ
อืม
ไม่เหมือนกันนะแต่เราจะ DIY ได้ไหมนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ
ไม้สองด้านนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
ด้านหนึ่งแข็งด้านหนึ่งอ่อน
เราจะ เราจะมา DIY กันนะคะทุกคน ว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ โอ้โหอันนี้สำเร็จอันนี้สำเร็จ แน่นอยู่ไหมลูก ก็โอเคอยู่นะ โอเคค่ะทุกคน เรา
เริ่มเห็นเขาโครงละ
ดีไอ วายได้หนึ่งชั้นแล้วเริ่มเป็นเค้าโครงแล้วใช่ไหมคะทุกคน เริ่มแล้วใช่ไหมนี่ค่ะ ก็จะเป็นเค้าโครงนะคะแล้วเหลืออีกอันนึงนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน นี่ <laughs> เราก็จะ DIY เป็นเก้าอี้นั่งนะคะทุกคนเดี๋ยวสำเร็จแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู อันนี้มันมีตะปูอยู่นะคะทุกคน อันนี้มันมีตะปู เอ้า ตีไม่ออกอีก ฝั่งนี้รู้สึกไม้มันหนากว่านะ ไม่ฝั่งนี้ไม้มันมันดีกว่านะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาฝั่งนี้แหละ เราจะ ดี ไอ วาย ข้าวของเรานะคะ แต่ตรงนี้ไม้ตรงนี้ มันยาวกว่า เราจะต้องเลื่อยมันออกนะคะทุกคน เราจะต้องเลื่อยมันออกนะคะ การที่เราจะเลื่อยเนี่ย เราจะต้องตีตะปูแผ่นเล็กๆมันเล็กเดียว
อืม
เพราะตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะเราเราต้องเลื่อยมันออกนะ อันนี้อยู่ตรงไหนเอากระดาษทรายมา พอดีนะลุงเนาะ
อืม
โอเค อาหารแล้วเกือบไปแล้วมือฉัน โอ๊ยเกือบไปแล้วมือฉัน
อืม
อืม โอเคค่ะ มา ต้องใส่รูนี้เลยเหรอ นั่นงอเลย งออีกแล้ว ไอ เอาใหม่ดิ เดี๋ยวบ้าง โอ๊ย ทำไมถึง ลงไม่ได้เนี่ย โอเค เอาเท่าที่ได้นะคะทุกคนพอละ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เรียบร้อย
ก็จะเรียบร้อยนะคะทุกคน
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวไล่เลื่อยตรงนี้ออกนะคะ
ฝนตก
ไปเอาข้าวเข้ามาหนู นะคะทุกคน นี่ นี่คือเราทำเสร็จแล้วนะเอ้า ไกลแท้ล่ะ อันนี้ก็ไกลใกล้เกิน นี่ นี่ค่ะคือทำเสร็จแล้วคือจะได้ทรงนี้นะคะ อันใกล้เกินอ่ะทำเสร็จแล้วได้ทรงนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย มันไกลเกินนะเนี่ยค่ะทำเสร็จแล้วได้ทรงนี้เนาะ